สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวอุปกรณ์การทำมาหากินของผมนะครับ อุปกรณ์ชิ้นนี้อยู่คู่กายผมมานานหลายปีนะครับ ผ่านมาหมดนะครับ ไม่ว่าจะเจอลมเจอแดดเจอฝน เจ้าของผ่านอะไรมาอุปกรณ์ชิ้นนี้ก็ผ่านมาเหมือนกับเจ้าของนะครับ ถึงวันนี้แล้วด้วยระยะเวลาหลายปีนะครับ ก็ทำให้สภาพอุปกรณ์ชิ้นนี้ก็ชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลานะครับ ผมก็ใช้งานมานานพอสมควรแล้ว ถึงเวลาที่ต้องปลดละวางแล้วนะครับ แต่หลังจากการปลดละวางของเขาแล้ว ก็ไม่ใช่ว่าจะเอาไปทิ้งนะครับ ก็จะเอาเก็บไว้เป็นที่ระลึกอยู่ เพราะว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้ก็ทำเงินให้ผมมาเรื่อยๆนะครับ อุปกรณ์ที่ผมว่าอยู่คู่กับชีวิตผมมานานหลายปีนั่นก็คืออุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับ อุปกรณ์การทำมาหากินของผม ดูจากสภาพด้านหน้านะครับ อันนี้เป็นด้านหน้าก็จะมีขาวๆดำๆ บางจุดก็จะมีเหมือนปลวกกินนะครับ อันนี้คือสภาพด้านหน้า ส่วนสภาพด้านหลังนะครับ นี่คือเป็นสภาพด้านหลังนะครับ ดูจากภายนอกแล้วก็เหมือนว่ามันยังใช้งานได้อยู่นะครับ แต่จริงๆมันก็ใช้ได้อยู่ เพียงแต่ว่าบางคนเห็นแล้วอาจจะไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่นะครับ เห็นแผงลอตเตอรี่แล้วว่าโอ้โห แผงลอตเตอรี่ขนาดนี้ อุปกรณ์ทำมาหากินทำไมไม่เอาดีๆนะครับ บางคนอาจจะคิดอย่างนี้ ดูสายของมันครับ ฝั่งหนึ่งผูกด้วยเชือกฟางนะครับ อีกฝั่งหนึ่งผูกด้วยลวด ที่เป็นแบบนี้ก็คือปกติแล้วมันจะมีตัวเกี่ยวนะครับ เป็นเหล็กเกี่ยวแล้วทีนี้มันตัวเกี่ยวมันหักไปแล้ว มันหายไปแล้ว แล้วผมก็ไม่อยากจะซื้อตัวเกี่ยวใหม่มาใส่แล้วนะครับ เนื่องจากว่าสภาพแผงมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้ว ผมก็เลยเอาง่ายๆ ก็คือเอาแบบเชือกฟางมัดนะครับ แล้วก็เอาลวดมัดฝั่งหนึ่ง เวลาไปเดินขายลอตเตอรี่นะครับ ก็ใช้แผงนี้แหละ ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ไปทุกที่ครับ แต่ถึงเวลานี้ก็ต้องปลดละวางแล้วนะครับ เพราะว่าได้สั่งแผงใหม่มาแล้ว แผงนี้เขาก็อยู่กับผมมานานหลายปีแล้ว ก็ถึงเวลาที่จะให้เขาพักผ่อนนะครับ เห็นสภาพข้างนอกอย่างนี้นะครับ สภาพข้างในยังแจ๋วอยู่เลย เดี๋ยวจะเปิดข้างในให้ดูนะครับ นี่คือสภาพข้างในนะครับ ยังใช้ได้ปกตินะครับ ยังสวยงามอยู่ เพียงแต่ว่ารูปลักษณ์ภายนอกมันแค่นั้นเองนะครับ ที่มันชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลานะครับผม เห็นใหญ่ๆแบบนี้นะครับ อย่าคิดว่ามันจะหนักนะ มันไม่หนักนะครับ จริงๆแล้วไม่ถึงกิโลด้วยซ้ำมั้งความหนักของมัน แต่ถ้าไปบวกกับน้ำหนักของลอตเตอรี่นะครับ ก็ค่อนข้างจะหนักพอสมควร แต่ถ้าเป็นแผงเปล่าๆอย่างเงี้ยมันไม่หนักนะครับใหญ่แต่ตัวแต่ไม่มีน้ำหนัก น้ำหนักเบามากเลย แล้วแผงลอตเตอรี่ปัจจุบันเนี่ยถ้าไปซื้อตามท้องตลาดแผงแบบนี้จะไม่ค่อยมีแล้วนะครับ ถ้าจะเอาแบบเนี้ยก็ต้องสั่งให้เขาทำ ถ้าไปซื้อตามท้องตลาดก็จะได้แผงแบบบางๆ เวลาลงลอตเตอรี่แต่ละทีนะกลัวกลัวกลัวมันแตก แต่ถ้าได้แผงแบบนี้ก็สบายใจได้เลยครับ คุณจะลงกี่เล่มลงกี่ใบอัดเข้าไปได้เต็มที่นะ แต่ถึงวันนี้ต้องปลดละวางมันแล้ว